ยี่บวงนี่เจียวหวานนะยี่บวงนี่น้ำบัวน่ะเตะขลอมหรอ ขล้อมเนี่ยขล้อมแล้วอยู่กูเสงไงมันกูมา นายนี่นะกูว่าเนี่ยตุกนี่นี่สุดติดหัวปูเนี่ยบัวขนอมบุมิวนั่นเตี้ยนี่ขล้อมหรอมันนี่น้องบัวน่ะขล้อมมามา แล้วมันก็ตัวของตัวเสียงสมเต้า เออ ตัวตรงตรงรู้กับพวกติ้วนะฮะ นี่ก็ตัวน่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตไปทายนายกกันนะครับ
ครับครับครับ ของก็จีนอันนี้เตี้ยขล้อมหรอแต่เนี่ยบัวขนาดน่ะเตะขล้อมเนี่ยนี่มีเตะ
ครับสจผู้เบศที่สุริวัลสจเขตหนึ่ง แม่ใจ ท่านกำนันศรีทนที่เพิ่งมากำนันตำบลศรีทอย ท่านมีเกียรติที่เคารพ ที่สำคัญคือ พี่น้องป่าบุเลาะ บ้านบุญสิบสาม ตำบลศรีทอยนะครับ วันนี้ ผมรู้สึกว่าโอ้สีสันเป็นไปได้ สวยงามมีความสุขนะครับ ที่กับผมในฐานะผู้บริหารของเทศบาลตำบลศรีทอย และก็ทีมงานของเทศบาลตำบลศรีทอยทุกท่าน ครับแล้วก็พี่น้องเทศบาลศรีทอย ป่าบุเลาะ เนี่ยให้วันนี้ มีความสุข มีความสุขมากๆนะครับผมก็ตื่นแต่เจ้านะครับผมไปบ้านผาแดงประดบชี้กลับไปบ้านผาแดงก่อนนะครับเพื่อหนึ่งจากว่าเขาได้ตกลงกันแล้วว่า อ่าผาแดงจะ มีกิจกรรม ตอนเจ้าก่อน ครับแล้วก็ตอนบ่ายมา อ่าป่าบุเลาะแล้วก็เล่นกีฬาแล้วก็เขาจะมาสั่งสรรค์มาพบปะกันในวันนี้นะครับอ่าวันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ ดีมากๆนะครับปลื้มนะครับ ผมเป็นเสี้ยวหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งนะครับทำให้กิจกรรมของพี่น้องผาแดงแล้วก็พี่น้องป่าบุเลาะในมีวันนี้นะครับ ผาแดงเพื่อกับมีความสุขป่าบุเลาะ เนื่องจาก พี่น้องป่าบุเลาะ ประชากร จำนวนคนที่มาร่วมกิจกรรมเนี้ย หนักนะครับหนักก็ผมอุดหนุนปีละหนึ่งหมื่นบาทถึงสองหมู่บ้านหมู่บ้านละหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น ปรากฏว่าพี่น้องป่าบุเลาะ เอ่อมาร่วมกิจกรรมเพื่อความสำคัญในกิจกรรมเนี้ยคนก็เยอะผมก็ควักเงินส่วนตัวผม มาเพิ่มเติมจากงบประมาณที่ผมได้ตั้งในเทศบัญญัติของเทศบาล นะครับก็เพิ่มเติมแห่งได้แล้วก็กับทีมงานทุกคนนะครับต้องขอบคุณนะครับที่มาเนี่ยท่านสจก็ดีนะครับ ละลายนะครับไม่ได้คนผ่าบล็อกเองเนี่ยไปอยู่เชียงใหม่ที่ผมได้ทราบข่าวมันนะครับอยู่ละลายจังหวัดว่าขอเพิ่มเติม โต๊ะ เพื่อให้มันมีความสุขความสนุกปีนึงมาพบปะกันครั้งหนึ่งนะครับ มันมีความสุขที่แท้จริงนะครับ ว่าตัวกับผมตั้งใจนะครับที่จะ มาทำงานตรงนี้นะครับพร้อมเราทีมงานหลายๆคนนะครับท่านรองก็ดีหรือทีมงานของเทศบาลที่ร้อยท่านสจนะครับแล้วก็หลายๆคนนะครับเท่าเท่าแก่ของ ปากปูเลาะนะครับก็ได้เหมาโต๊ะจีนเพิ่ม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 จากแต่ก่อนมีแค่ปีแล้วนี่มีแค่สามโต๊ะเนาะ ปีนี้มีสี่สิบกว่าห้าสิบโต๊ะก็ต้องขอบคุณในโอกาสนี้นะครับก็ขออำนวยพร คือ พ่อแม่น้องบ้านปากปูเลาะ นะครับที่ก็พูดจักผมนี้นะครับว่า อวยพรว่าให้ท่านมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ก็ รวยๆเฮงๆกันทุกท่านขอบคุณครับ
ครับผมก็ก็ต้องขอกราบคุณท่านนายกนะครับ ในอันดับต่อไปนะครับก็ ก็คงจะเป็นการแสดงของน้องๆหนูๆบ้านปากกุเลาะนะครับลูกหลานของบ้านปากกุเลาะนะครับเนาะ ก็ ก็หลายท่านอาจจะเคยหันหลายๆสถานที่แล้วนะครับเนาะแต่ว่าก็แหมหลายท่านก็ยังบ่เคยหันเตื้อผมก็ยังผมก็ทุกงานครับแต่ผมก็อยากจะหันอยู่นะครับเพราะเป็นลูกหลานของเขานะครับเนาะครับอ่าตะกี้บ่ได้หมูเฮาได้ปรบมือนายกเลยขอปรบมือนายกครับครับผมอ่าขอบคุณครับ อ่าน้องๆหนูๆอ่า ขยับมาเลยนะครับ
ครับผมก็ท่านนายก อ่าก็ได้กล่าวเปิดและก็ปิดงานไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับอัน กิจกรรมต่อไปก็จะเป็นการแสดงโชว์ของ ละออนปางปุเลาะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าโชว์ของละออนจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวไป เจอกันคลิปหน้าครับ